สวัสดีครับ พบกับช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบาร์โซ่พ่วงต่อกับตัวลูกหมูนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจากใน Lazada นะครับ ราคาอยู่ที่ 419 บาท รวมค่าส่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะรีวิวให้ดูนะครับ แล้วผมก็จะประกอบกับตัวลูกหมูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ อันนี้เขาก็ห่อมาอย่างดีนะครับ มีการเขียนเตือนอย่างดีนะครับ ก็ระยะเวลาการส่งก็เขาประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็ได้แล้วถือว่าเร็วนะครับของยี่ห้อ Kanto นะครับ ขนาด 11.5 นิ้วนะครับ อันนี้เฉพาะตัวบาร์นะครับ ไม่รวมกับตัวลูกหมูตัวเครื่องเจียร์นะครับ นี่มีวิธีการประกอบนะครับ ขั้นตอนการประกอบก็ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะดูข้างในนะครับ มีโซ่เลื่อยนะครับหนึ่งคือโซ่เลื่อยนะครับ ตัวนี้คือตัวฝาปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่ยึดกับตัวลูกหมูนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือกระป๋องใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับ อันนี้คือตัวไขแล้วก็ตัวนี้ก็คือประแจหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้ที่กันเสร็จอะไรมาโดนเรานะครับ ตัวนี้ อันนี้คือที่จับมือนะครับ ตัวจับมือ อันนี้ก็พวกน็อตพวกอะไรที่ช่วยยึดนะครับอันนี้ก็บาร์ของมันนะครับ โอ้ก็ถือว่ายาวนะครับ ผมก็ดูในรูปก็นึกว่าไม่ยาวแต่อ๋อมันต้องตรงนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือวิธีการประกอบนะครับ โอเค พวกของก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบดูก่อนนะครับ